มาครับผมวันนี้พามาดูบ้านโครงเหล็กของทางร้านนะครับ ซึ่งเอามาฝากนะครับสำหรับหลายคนที่อยากได้อยากได้บ้านน็อคดาวน์เนาะแต่ว่ากลัวพวกปลวกพวกการดูแลรักษาเรื่องปลวกเนาะอันนี้ก็พามาดูโครงเหล็กเผื่อมีคนสนใจนะครับ พอดีผมก็ส่วนใหญ่จะทำเป็นบ้านไม้เป็นหลักเนาะว่าแต่คนก็แบบว่าจะดูแลรักษากลัวปลวกเนาะก็เลยเอามาเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับใครที่สนใจอยากได้บ้านน็อคดาวน์แต่แบบไม่อยากได้สไตล์ไม้เนาะนี่เดี๋ยวผมพามาดูโครงเหล็กนะครับวันนี้ซึ่งหลังนี้ของผมมีเจ้าของแล้วนะครับมีเจ้าของแล้วแต่เรากำลังสร้างขึ้นให้เรื่อยๆเนาะ แต่ผมก็เคยลงไปแล้วแหละว่าแบบช่วงนั้นที่ผมทำไปสองหลังนั้นสำหรับคนที่ไม่ทันเนาะสำหรับคนที่ไม่ทันหลังนี้แล้วก็สองหลังนั้นนะครับตอนนี้กำลังสร้างขึ้นใหม่อยู่อีกสองหลังนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวผมพามาชมรายละเอียดของบ้านด้วยนะครับเผื่อมีใครสนใจว่าเดินตามเข้ามาเลยนะครับในบ้านหลังนี้นะครับจะเป็นบ้านโครงเหล็กนะครับฝาผนังเป็นฝาเชอร่านะครับฝาเชอร่าด้านในกรุยิปซัมอย่างดีเป็นขนาดบ้านสามคูณหกเมตรนะครับสามคูณหกเมตรอันนี้ข้อดีของบ้านสไตล์โครงเหล็กฝาเชอร่าแบบนี้นะครับข้อดีของมันก็คือเราสามารถเลือกสีนะครับเลือกโทนสีได้ว่าอยากได้สีไหนสีเหลืองสีแดงสีเขียวสีส้มนะครับนี่ เหมาะสำหรับใครที่เอาไปเป็นบ้านพักเป็นบ้านสวนเนาะหรือว่าเอาไปเป็นรีสอร์ทนะครับผมว่าแนะนำเป็นสไตล์นี้ทรงนี้ถ้าไม่อยากได้บ้านไม้เนาะแนะนำเป็นสไตล์นี้ทรงนี้ตัวนี้จะมีห้องน้ำในตัวนะครับเป็นมีระเบียงด้านหน้านะครับมีม้านั่งด้านหน้ามีระเบียงมีห้องนอนมีห้องน้ำนี่พาเดินมาชมหลังนี้ลูกค้านะครับลูกค้าขอเลือกเป็นสีส้มนะครับนี่หลังนี้ลูกค้าขอเลือกเป็นสีส้มแล้วก็ทำสีส้มตัดสีเทาแบบนี้สวยๆนะครับเป็นงานเป็นงานโครงเหล็กนะครับโครงเหล็กกาวไนท์อย่างดีเลยนะครับนี่เดี๋ยวพาเดินชมรอบๆบ้านแล้วขึ้นไปดูในตัวบ้านกันมาเดินตามมาฝั่งนี้ดูรอบๆบ้านฝั่งนี้โซนนี้ก็จะหลังนี้จะเป็นทรงสไตล์โมเดิร์นนะครับเป็นทรงโมเดิร์นแบบนี้มีด้านหน้าเดี๋ยวผมพาขึ้นไปชมบนตัวบ้านนะครับเดี๋ยวขออนุญาตถอดรองเท้าเพราะว่าอันนี้ช่างเขาเก็บสีนะครับปูกระเบื้องเรียบร้อยนะครับเตรียมส่งลูกค้านะครับหลังนี้เราก็จะเดี๋ยวหลังปีใหม่นะจะได้ส่งลูกค้านะครับเดินตามขึ้นมาบนตัวบ้านขึ้นมาด้านหน้านะครับอันนี้ก็เราก็จะปูกระเบื้องให้เรียบร้อยนะครับเป็นกระเบื้องเรียบร้อยด้านหน้าก็จะมีม้านั่งให้มีระเบียงด้านหน้าระเบียงหน้าเนี่ยขนาดอยู่ที่สามเมตรนะครับลึกลงมาเมตรห้าสิบเลยนี่มีระเบียงนั่งด้านหน้าฝั่งนี้ให้ ด้านบนแล้วก็กรุเป็นยิปซัมระบบไฟใส่ให้ครบเรียบร้อยนี่สวิตช์ไฟของไฟเราใส่ให้ครบเรียบร้อยมีไฟกิ่งหน้าบ้าน พร้อมเข้าอยู่เลยนะครับหลังนี้พร้อมเข้าอยู่มีระบบไฟใส่ให้ครบเรียบร้อยนะครับอันนี้เป็นประตูด้านหน้าประตูก็จะเป็นบานเลื่อนแบบนี้นะครับเป็นประตูบานสไลด์แบบนี้ นี่หลังนี้มาดูด้านใน ปูกระเบื้องสวยๆเลยนะครับด้านใน นี่ดูงานเนียบๆเลย นี่อันนี้เราจะแบ่งเป็นโซนห้องนอนโซนห้องน้ำโซนระเบียงหน้าแยกแยกโซนกันทีเดียวมีหน้าต่างให้นะครับมีหน้าต่าง ระบายอากาศสองฝั่งซ้ายขวาเลยนะครับอันนี้ก็ปูกระเบื้องลายสวยๆแบบนี้เลยนะครับระบบไฟใส่ให้ครบเรียบร้อยนี่ ระบบไฟสวิตช์ไฟปลั๊กไฟใส่ให้ครบ มีกล่องไฟให้เรียบร้อยนะครับ พร้อมใช้งานได้เลยจ้ำสายเมนเข้ามาใช้ได้เลยนะครับนี่งานสวยๆแบบนี้เลย แล้วเข้าไปดูอีกห้องหนึ่งมาฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นสำหรับในตัวของโซนห้องน้ำนะครับ เราจะแยกเป็นโซนห้องน้ำโซนห้องครัวเผื่อลูกค้าจะวางเป็นครัวเนาะเป็นวางเคาน์เตอร์ฝั่งนี้ก็วางได้เพราะเราใส่ปลั๊กไฟให้เรียบร้อยนะครับ มีกระจกระบายอากาศระบายแสงตรงนี้ให้ครบเรียบร้อยมีหน้ามีหน้าต่างตรงนี้ให้ แล้วก็จะมีห้องน้ำในตัวนะครับ ห้องน้ำจะมีห้องน้ำในตัวนี่ แต่ก็เดินเข้าไปเลยมีสุขภัณฑ์ปูกระเบื้องให้ครบเรียบร้อยนะครับสำหรับบ้านหลังนี้นี่มีห้องน้ำให้ มี สุขภัณฑ์ให้ครบเรียบร้อยนะครับ งานสวยๆเนียบๆแบบนี้เลย นี่ นี่เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับรายละเอียดบ้านหลังนี้เนาะบ้านหลังนี้มีเจ้าของแล้วนะครับ แต่ถ้าใครสนใจตอนนี้ขึ้นโครงแล้วสองหลังนะครับนี่สองหลังนี้กำลังขึ้นโครงเสร็จแล้วใครสามารถใครสนใจนะครับ สามารถสั่งจองได้ใช้เวลาสร้าง สามสิบ วันนะครับสำหรับบ้านสไตล์นี้ทรงนี้นะครับใช้เวลาสร้าง สามสิบ วันสำหรับบ้านหลังนี้นะครับแบบนี้นะครับเราขายในราคานะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับนี่จะได้เป็นบ้านหลังนี้ไปเลยนะครับนี่ถ้าใครสนใจก็ติดต่อทางช่องทางแฟนเพจบ้านน็อคดาวน์ by PSD ได้เลยนะครับ หรือว่าโทร ศูนย์ เก้า สาม สี่ เก้า หก แปด ศูนย์ สาม ห้า ได้เลยนะครับผมขอบพระคุณครับ